สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะ กลับมาพ้อกันก็มีเรื่องราวดีๆสิมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะฉวีวรรณก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามคลิปในช่องฉวีวรรณ ปันสุขเนาะค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะ พอดีกำลังนั่งจัดของในร้านเนาะค่ะ มีคนแบบสนใจอยากเปิดร้านเนาะค่ะ สอบถามเข้ามาว่าฉวีวรรณมีวิธีการจัดร้านจั่งใด อยากฮู้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็สิพามาเบิ่งว่าจัดเป็นหมวดหมู่แบบใด ในพื้นที่ที่ร้านฉวีวรรณมีในร้านคือประมาณ6คูณ6เมตรเนาะค่ะ แล้วก็ส่วนของหน้าร้านอีกประมาณ3คูณ6เมตรนะคะ แล้วก็มีชั้นวางอยู่ประมาณสองแถวแบบที่เห็นเนาะค่ะ นี่แถวที่ 1 แถวที่ 2 แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาสินค้าวางจั่งใด แล้วก็มันส่งผลจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ฉวีวรรณก็สิมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเพื่อเป็นข้อมูลค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าร้านฉวีวรรณมื้อนี้เนาะค่ะ คือพอดีฉวีวรรณก็มีการปรับหน้าร้านใหม่เนาะค่ะ ก็คือเดิมบริเวณนี่ค่ะ สิวางแคร่ที่วางรองเท้าเนาะค่ะ วางขวางหน้าร้าน แล้วก็ชั้นโต๊ะพวกขนมหรือที่โชว์แว่นตานะคะ มันแบบมันย่างเข้าไปหยิบสินค้ายาก ฉวีวรรณก็เลยลองปรับเปลี่ยนเบิ่ง ก็รู้สึกว่ามันได้พื้นที่ในร้านกว้างขึ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นเสื้อผ้า เป็นรองเท้า เป็นโต๊ะวางขนมแบบนี้ค่ะ คือเฮาสิเอาสินค้าอิหยังมาวางก็ได้ที่ให้ลูกค้าสามารถหยิบแล้วก็เลือกง่ายๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ย่างเข้ามาก็สิสามารถหยิบสินค้า เห็นรองเท้า เห็นเสื้อผ้า แล้วก็สามารถมาเลือกแว่นตาได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือมันสิเหลียวเห็นง่ายขึ้นเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็สินั่งอยู่บริเวณนี้เนาะค่ะ ก็คือชงน้ำปั่นอยู่ด้านนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำปั่น เวลาลูกค้ามาสั่งก็สิอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ลูกค้าก็สิย่างเข้าไปหยิบสินค้าในช่องนี้ ส่วนมากช่องนี้ค่ะ สิเป็นกลุ่มสินค้าที่ขายดีในแต่ละมื้อเนาะค่ะ นี่ค่ะ ร้านก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ มีความรู้สึกว่าหน้าร้านบริเวณนี้ค่ะ สิได้พื้นที่หลายขึ้น คือสินค้าที่อยู่บริเวณนี้ค่ะ ฉวีวรรณต้องเก็บเข้าเก็บออกทุกมื้อเนาะค่ะ เพราะว่าด้านข้าง ด้านบนนี่ค่ะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดประตูเนาะค่ะ กะสิปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แล้วแต่สิมีสินค้าอิหยังมาแบบนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ กะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในร้านเนาะค่ะ ชั้นนี่ก็เป็นสินค้าขายดีค่ะ ขนม 5 บาท 10 บาท เป็นพวกขนมสดเนาะค่ะ ขนมปังแซนด์วิชแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ในร้านเนาะค่ะ พื้นที่ 6 คูณ 6 เมตร ฉวีวรรณก็สิวางด้านขวามือ ตู้ไอศกรีม ตู้แช่แข็งเป็นพวกอาหารสดเนาะค่ะ ซื้อมาแช่ไว้ ลูกค้าก็สิหยิบง่าย เฮามาแบ่งเป็นถุงน้อยๆไว้เนาะค่ะ นี่ก็เครื่องดื่ม แล้วก็พวกนมเป็นแพ็คแบบนี้ค่ะ ฉวีวรรณก็สิเอาไว้บริเวณที่เป็นเครื่องดื่มไว้ใกล้ๆกัน นมเครื่องดื่มแบบนี้เนาะค่ะ ด้านหลังก็เป็นพวกของใช้นี่ค่ะ ของใช้บริเวณด้านหลังนี่ ส่วนมากลูกค้าสิต้องการแล้วเพิ่นจั่งสิมาถามหาแบบนี้ค่ะ กะสิเอามาไว้ด้านหลังได้บ่เป็นหยังค่ะ แล้วก็ด้านนี้สิเป็นเครื่องดื่มเนาะค่ะ ด้านนี้ก็สิเป็นพวกขนมค่ะ คือเวลาเด็กน้อยย่างเข้ามาช่องนี้ค่ะ เป็นอันไอศกรีมแบบนี้เนาะค่ะ ก็สิมาพ้อขนมแบบนี้ค่ะ เป็นหยังจั่งจัดไว้บริเวณนี้ คือตอนแรกฉวีวรรณก็บ่ได้คิดว่ามันสิส่งผลอิหยังจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่าพอเฮาจัดไว้แบบนี้แล้วเนาะค่ะ มันสิให้ความสะดวกกับลูกค้าที่แบบว่าเขามาซื้อน้ำดื่ม เขามาซื้อเครื่องดื่มแล้วก็สิหยิบขนมได้ง่ายๆในบริเวณแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็มีความสะดวกค่ะ บ่ต้องย่างไป บ่ต้องใช้เวลาโดน บ่ต้องย่างอ้อมหาไกลเนาะค่ะ เวลาเด็กน้อยมาหาขนมก็คืออยู่แถวนี้บริเวณเดียวเลยค่ะ ก็สะดวกนะคะ สำหรับร้านแบบน้อยๆ กะทัดรัดแบบร้านฉวีวรรณเนาะค่ะ นี่คือเป็นช่องที่ 1 ค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่ร้านฉวีวรรณเนาะค่ะ 6 คูณ 6 เมตร สิสามารถวางชั้นวางของที่มีลักษณะแบบสี่ชั้นวางแบบนี้เนาะค่ะ วางได้สองแถวนี่ค่ะ นี่คือด้านหนึ่ง แล้วก็นี่อีกแถวหนึ่งแบบนี้เนาะค่ะ แถวหนึ่งก็คือวางได้สองด้าน แล้วก็มีด้านหน้า ด้านหน้าบริเวณนี้เนาะค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ที่โชว์ขนม แถวที่ 1 เมื่อกี้ที่พาเบิ่งด้านตรงข้ามก็คือสิเป็นขนมเนาะค่ะ อันนี้สิเป็นพวกเครื่องปรุงของใช้ในครัวเรือนเฮาเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็สิวางไว้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ปลากระป๋อง ผงชูรส รสดี ซอสต่างๆ น้ำปลา แบบนี้ค่ะ คือเวลาลูกค้าย่างเข้ามา ถึงแม้เฮาสิเป็นร้านน้อยๆค่ะ ลูกค้าสิบ่งงบ่สับสนค่ะ คือย่างเข้ามาจุดเดียวก็สิหาของที่เอาไปปรุงอาหารได้แบบครบเลยในมุมนี้มุมเดียวนี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ สิมีความสะดวกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ฉวีวรรณก็ วาง ตั้งแต่ตอนเริ่มแรกร้านพอเราวางคือเรารู้มุมรู้จุดแล้วนะคะแล้วก็วางไว้แล้ว สิบ่ย้ายหม้องค่ะคือลูกค้าเข้ามาลูกค้าสิจำได้จำจุดได้เลยค่ะว่าสินค้าอิหยังเราอยู่หม้องใดค่ะติดราคาให้ชัดเจนเรียบร้อยเราบ่ต้องย่างเข้ามาบอกค่ะลูกค้าประจำสิจำได้เลยค่ะ นี่ค่ะ วางไว้แบบนี้แล้วบ่ต้องไปย้ายเนาะค่ะ ตอนนี้คือ ฉวีวรรณก็กำลัง จัดสินค้าขึ้นชั้นนี่ค่ะเอามาติดราคาเนาะค่ะก็คือยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะค่ะ พอดีอยากเฮ็ดคลิปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกแถวถัดมาเนาะค่ะนี่เป็นชั้นวางของอีกแถวหนึ่งเนาะค่ะด้านหน้าก็สิเป็นของใช้เนาะค่ะนี่ค่ะเป็นสินค้าที่แบบ มีราคาแน่แล้วก็ขนาดเล็กๆเอาไว้ด้านหน้า เพื่อให้สามารถบอกลูกค้าได้ง่ายแล้วก็ลูกค้าเหลียวหาเหลียวเห็นได้ง่ายนี่ค่ะ ด้านล่างสิเป็นไข่นี่ เนื่องจาก ตรงนี้ที่จริงสิบ่สอดคล้องกับสินค้าด้านบนเนาะค่ะแต่ว่า ชั้นมี2แถวแล้วก็อยู่ด้านหน้าฉวีวรรณก็เลยวางไข่มาตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ลูกค้าก็จำได้ว่าไข่อยู่นี่ก็บ่ได้ย้ายไปไว้จุดอื่นเนาะค่ะที่จริงถ้าจัดใหม่อาจสิเอาไปไว้ใกล้ๆมาม่าก็ได้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ถุงที่เป็นแพ็คนะคะฉวีวรรณเอามาแบ่งขายแบบนี้ค่ะเป็น สั่งไว้เนาะค่ะเป็น มัดละ10บาท10บาทนี่ค่ะ หนังยางก็5บาทแบบนี้ค่ะเฮ็ดไว้น้อยๆแบบนี้สิขายดีค่ะ ด้านนี้ก็สิเป็นวางพวกของใช้ เป็นพวกโลชั่น แป้งเนาะค่ะข้างบนนะคะแล้วก็เป็น สินค้าที่มีขนาดมีเป็นแบบเบาๆนะคะเอาไว้ข้างบนค่ะสิดีเนาะค่ะนี่ค่ะ ผ้าอนามัย แล้วก็ ชั้นต่อลงมาก็คือเอาวางพวก แชมพูสบู่ ยาสีฟันแล้วก็ ผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ค่ะ ผงซักฟอกน้ำยา ล้างจานแบบนี้เนาะค่ะ ก็คือ ด้านนี้สิเป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นของใช้แล้วก็ที่เป็นถ้าเป็นแบบ เป็นสารเคมีอันตรายนี่ค่ะก็เอามาไว้ร่วมกันเนาะค่ะนี่ค่ะ เอาไว้ร่วมกันไปเลยค่ะนี่ค่ะก็สิจัดประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะก็เป็น ชั้นอีก ชั้นที่2แต่ว่าด้านขวามือเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งด้านซ้ายเนาะค่ะว่า มีอิหยังแหน่เนาะค่ะนี่ค่ะ เป็น ด้านซ้ายของชั้นที่สองเนาะค่ะสิเป็นพวกของใช้ ที่แบบบ่ค่อยออกดูค่ะ ด้านนี้คือถ้าลูกค้านึกถึงว่าอยากใช้จั่งสิย่างมาเนาะค่ะฉวีวรรณก็สิเอามาไว้ด้านนี้ค่ะนี่ค่ะ อยู่นำกัน เป็นพวก นี่ค่ะ ของใช้ จุกจิกแบบนี้ค่ะ เครื่องเขียนเทียน ธูปเทียนแบบนี้เนาะค่ะนี่ค่ะ สมุด ถ้วยชามอิหยังแบบนี้ค่ะ กะ จัดไว้ประมาณนี้คือเป็นตัวอย่างให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้บางช่วงบางตอนคือบ่ได้ติดราคาอยู่ถุงแบบนี้ค่ะ มันเป็นแพ็คน้อยๆแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าลูกค้าก็มาซื้อแบบยกแพ็คเราก็บ่ต้องติดราคาทุกแพ็คก็ได้สามารถเขียนเอาแบบนี้ก็ได้เลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ เป็น ตัวอย่างให้เบิ่งอาจสิบ่ถูกต้องที่สุดเสมอไปเราก็ปรับ ให้เหมาะสมกับร้านเราน่ะค่ะ ลองเอาไปปรับเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะก็ตามที่มาเล่ามาแชร์ให้ฟังเนาะค่ะก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับไผที่กำลังสนใจอยากเปิดร้านบ่ฮู้ว่าสิเริ่มต้นจั่งใดจัดของจั่งใดจั่งซี้เนาะค่ะก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ มันอาจสิบ่ ถูกต้องหรือ บ่ถูกต้องที่สุดเสมอไปเนาะค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เนาะค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แหน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวดีๆก็สินำมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ